เอามื้อนี้มาเบิ่งบรรยากาศ
ครับผม
อ่าไปออกรถมาใหม่พี่น้อง
ครับ <laughs> เจ็ดที่นั่ง
เจ็ดที่นั่ง
โอ
อ่า
ครับผม
้เจ็ดหนึ่ง
เก้าศูนย์เป็นเหตุ
อันนี้บ่ทันคืนเงินเลย
เฮ้ยยังมีอีกครับ
ครับ
ค่ะมีอีกเด้อ้ค่ะพี่น้องค่ะ
โอ ลอตเตอรี่ครับผม
ลอตเตอรี่ครับ
ค่ะ
อ่า
เอาเบิ่งกันคักๆเด้อ้ค่ะพี่น้อง
โอ ลอตเตอรี่เก้าศูนย์ครับผม
เนี่ยค่ะ
อ่าเอาพี่น้องเอ้ยอดซอดน้ำได้บาทเนี่ย
ค่ะ
อ่อนซ้อนนำแม่ครู่นะครับเด้
อืม
อเพิ่นเก้าศูนย์เต็มเต
เก้าศูนย์
เต็
็ม
เนาะครับเนาะ
มเต็มเลยครับผมเต็มเต็มเลยครับผม
ค่ะ
อ่า
โอ้หลายครับ
อืมพุ่นละใกล้สิออกพุ่นจักไปขึ้นเนาะครับเนาะเงิน
นั่นล่ะ เออจะไปคืนนะ
เขาให้เวลาปีสองปีอยู่ดอก
เอาไป เออเพิ่นให้เวลาโดนอยู่แต่บ่ทันตรวจหมดเด้บ่ทันตรวจรางวัลหมด
<laughs>
ยัง
นี่เด้อค่ะวันที่สิบหกทุกใบค่ะ
เออ ครับผม
บ่บ่แม่นวันที่หนึ่งเลยวันที่สิบหกทุกใบค่ะเนี่ย
<laughs> อ่าโอ
ค่ะ
อื้มนี่ล่ะค่ะของแท้บ่ของปลอมค่ะ
ครับผม
<laughs>
เก้าศูนย์เค็งๆนะพี่น้องเด้
เก่งๆนะ
อตัวเดียวบ่
ครับ
สามห้าก็ซื้อหลาย
ต้องกลับ
อืม
สามห้าแต่มันบ่เป็นมันเป็นรางวัลที่หนึ่งเนาะมันบ่มี
อื
<laughs>
ม
สามห้าก็ซื้อแต่ที่แรกพู้นล่ะแต่ปู่บอกตั้งแต่ว่าไปย่างเวียนสามรอบแต่งขันห้าเด้อแต่งขันห้าคายบ่ต้องใส่ระวังซี้บัดทีแรก
ครับ ครับผม
ค่ะ
แต่งขันห้าคายบ่ต้องใส่ให้แต่งขันห้าแล้วก็ย่างเวียนสามรอบเท่านั้นล่ะระวังซี้บัดนี้ก็เลยเขียนไว้สามห้าแม่ครูก็เห็นเขาขายลอตเตอรี่แม่ครูก็ซื้อไว้แม่นบ่
ครับผม
ค่ะ
เพิ่นก็บัดนี้บัดนี้เพิ่นก็มาท้วงเลขรถโอ้เลขบ้านเลขบ้านเสี่ยจวน
ไปลง ครับผม
เนี่ยก็สิได้เก้าศูนย์เนี่ยแต่ศูนย์เก้าแฮ่งหลายกว่านี้บาดนี้
อืม โอ้
นี่ล่ะอันที่ได้
อืม
แต่บ่จักจักจักใบนางนาคน้อยจักจักใบบุในนี้
อืม
ตรวจรางวัลอื่นไปเหรอ
รางวัลอื่นบ่ทันตรวจ
อืม
ของไอ้วันก็เฮ็ดอาญาอยู่
หน้าเด้
อืม
ไอ้วันถือฮอดเลขหน้าแม่นบ่วัน
จ้าเลขหน้าสามโตก็มาคุ้มเอา
มาสามตัวก็ถือ
นี่ล่ะ
แต่ว่าท้ายน่ะ
ฉลากกินแบ่งรัฐบาลเพิ่นยังว่าอยู่
ท้ายมันเป็นเจ็ดหาเด้ปูหนูมักเจ็ดหาหนูก็
เอ้ยเป็น
มัก
เลยซื้อ
จั่งบุญจั่งคุณเด้อปู่เด้
มักจังซี่ล่ะครับมักจังซี่ล่ะ
อจั่งว่า
ครับผม
อืมเฮาซื้อลอตเตอรี่เฮาก็ได้ตรงๆเลยพี่น้องเด้อ
เป็นจั่งบุญ แม่นอยู่ ไปเอาคืนยามใดก็ได้เงินบาด
เลข ของมันแต่เฉพาะ
ครับ
ว่าแต่
ท่องก็ได้แสนหนึ่งได้อยู่
สั้นแล้ว
<laughs> เอาสุ
อ่า
แต่ว่าถือว่าได้ทั่วหน้าทั่วตาดีใจนำ
เจ้า
เอฟ ซี แม่ครูแฮ่งภาวนาเพราะว่าก็อยากให้เพิ่นได้เนาะเว้าก็เว้าคัน
ครับผม โอ้ยอยากให้ถือกันนะครับ
เทิงย้านว่าหลายโตจั่งซี้นะก็เลยไอ้วานว่าลงโลดแม่ด้ามสองโตแล้วมันสิเป็นอิหยัง
บ่เพราะว่าเพิ่นบอกว่า
อืม มีตัวใดให้ลงโลดแม่นบ่
คือคือทุกมื้อนี่
อืม
เพิ่นก็สิเบิ่ง เพิ่นเพิ่นคำนวณไปแล้วเพิ่นก็ถามมื้อโค้งสุดท้าย
อืม
มีห้าพันเลย
เพิ่นก็ยังถามอีกอยู่เด้ว่ายังท้ายสุดบ่นี่เพิ่นก็ท่าอีก
โอ้
<laughs>
จนท้ายสุดอีหลีนั่นน่ะ
อืม
เพิ่นก็ท่า
สุดแล้วค่ะบัดนี้นั่นล่ะ
เออเพิ่นก็ท่าท้ายสุดนั่นล่ะเพราะว่า
แม่นก็เพิ่นก็ได้เก้าศูนย์ย้อนปู่
นี่แล้วมันไปวัน
เออเพราะว่าหนึ่งอันแต่ว่าสามห้านี่ก็แต่แรกแรกเนาะ
หลง
ครับผม
ห้าพัน
เก้าศูนย์นี่เพิ่นก็มาทักช่วงกลางกลางช่วง
อันนี้บ่รวม
กลาง
สิใกล้สิฮอดวันที่สิบหก
เด่นมากนะ
ๆ ครับ
ผู้ใดบ่มีเงินก็ไปได้ว่าซั้นเพิ่นว่า
บ่รวมนะหมู่
ไม่
ไปอั่นไปเรียงคิวเอาโลด
สามเหลี่ยมมั้ง
เอาอีกอยู่บ่เรื่องแตงโมแล้วสิแต่ง
บ้านเสี่ยจวนบ้านเลขที่เท่าใดแม่นบ่ปู่เว้าเนาะ
ครับผม
เมิดแล้ว
แล้วก็มาเว้ากับแม่สมพร
อืม จังคักเลย
แล้วก็มาเว้ากับแม่สมพรแม่สมพรสิขายก๋วยเตี๋ยวใส่ลูกชิ้นตั้งว่าสามลูกว่าซั้น
นี่ค่ะ ตั้งแต่วันที่สอง
อืมอันแต่วันที่สองไอ้วันมันเขียนรายละเอียดไว้อยู่นี่
อื ม
เขาเขียนไว้ตั้งแต่วันที่สอง
กินน้ำบักพร้าวอันนี้ค่ะหัวโล้น
ครับผม
วันที่สองนี่ว่า
มันเลยตีเป็นเก้าศูนย์
เลขเก้าศูนย์
นั่นล่ะ
นี่ค่ะ
มันเกิงเลยครับ
ขันห้าเด้
แล้วสิว่าบ่ได้เขียนได้เขียน
นี่ค่ะ
แม่นขันห้า
อีหลี
อืม
อย่าลืมพระสังกัจจายน์เขียนไว้ห้าสาม
ได้เขียนไว้พร้อมเด้ออย่าลืมพร้อมเด้อ
อืม
บัดนี้ก็แปลเด้เนาะมหาเฮง
<laughs>
ครับ
ครับ
เพราะว่าอั่นเฮาเฮาจุดธูปมื้อนั้นเนาะอั่นมื้อมื้อวัดปู่เททองหั้นแหม
ค่ะ
ครับ
แม่ครูจุดธูปบัดนี้เลยเห็นแต่สองกับห้าแม่นบ่
ครับ
บัดนี้เลขตัวที่สามบ่มีบัด
หอยยูทูบ
คือเพิ่นลบแสดงว่าเพิ่นลบออกเห็น
อืม
หอย
สองห้าบัดนี้ไปห้อยอยู่สาสามห้อยอยู่หั้นแหม
หอยยูทูบนี่
เอ่อเป็นกี่ทูบเนาะครับ กี่ทูบ
เออช่างเพิ่นก็ว่าสองห้าสาม
อืม
เพิ่นก็ได้หั้นนะเขาเจ้าก็ถูกแล้วได้ทั่วหน้าทั่วตากันผู้บ่ทันได้ก็อย่าฟ้าวน้อยใจเด้อ
อืม
ครับ
ก็สิได้อยู่ดอกใจเย็นเย็นอย่าฟ้าวว่าซั้นว่าซี้แม่ครูก็แฮ่งภาวนาให้ให้ได้ซุผู้ซุคนได้ร่วมบุญร่วมทานกันไป
ค่ะ นี่ผู้เพิ่น
ห้าบาทสิบบาทห้อยแขนกันไปแม่ครูก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายหลายเด้อสำหรับ เอฟ ซี ที่มีน้ำมุกน้ำใจอยากร่วมบุญนำแม่ครู
แปดพันหกบ่รวมห้าพัน
นี่ล่ะถือว่าดีแล้วล่ะถือว่าเป็นบุญกุศลที่เราได้สร้างเป็นบุญใหญ่อยู่เนาะ
ครับผม
ค่ะ
แม่ครูก็มื้อใดสิแจ้งให้รู้ดอกพระสังกัจจายน์มื้อใดสิเริ่มอัญเชิญเพิ่น
ค่ะ
ครับ
อัญเชิญอัญเชิญเพิ่น อั่น มื้อสิ อั่น ขึ้นนั่นนะ
ครับผม
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะวางเขาเอิ้นวางศิลาฤกษ์
โอ
อืม้ค่ะ
ค่ะวางศิลาฤกษ์บัดนี้ก็รอช่างอยู่เพราะว่าช่างเพิ่นเฮ็ดหอระฆังบ่ทันแล้ว
ครับผม
คันปกติมันก็สิแล้วแล้วล่ะฝนตกยังว่าบ่ได้ตกบ่เช้ามื้อนี้ก็ตกฮอดแต่เช้านี่ไปเอารถใหม่มาปู่แฮ่งย้านขี้ตมอีกรถแฮ่งตกหมด
ครับฝุ่น ครับฝุ่น อ่าโอ้ ย
แพงแพงเนาะปู่
เออมื้อสันวันดีว่าซั้น
<laughs> เออ
โอ้ยสิ
ว่า
เออ
ได้ขี่นำบ่น้อติ
เพิ่นแฮ่งมาคุยเดะเพิ่นว่ารถพ่อ
เออ เออ
เบิ่งรถพ่อดูคันแดงก็ตรงบ้านเลขที่ว่าซั้น
เออ
คันนี้ป้ายแดงก็ตรงหอปู่ชีผ้าขาวว่าซั้นผู้ใดสิเฮ็ดได้
โอ้ยเนาะ
อืม
คือพ่อว่าซั้นว่า
ปานเลือกเอาเนาะปู่นี่โอ
อื ม
เลาก็เลาก็แปลกอยู่แต่ว่ายังมีเรื่องแปลกอีกเว้าเรื่องแปลกอีกก่อนว่า
้ มาแต่
ครับผม
แต่ว่าจักสิแม่นบ่แม่น
อืม
ว่า
อั่น อั่นแม่ไชยวานเลามาเลาเอาผ้าไปตัดสูทให้แม่ครู
ค่ะ
ครับ
เพิ่นมาหว่างหนึ่งหั้นล่ะบัดนี้ปู่ก็เลยว่ารถก็มีแต่ขี้ตมเพิ่นไปจอดไว้พู้นรถมีแต่ขี้ตมพ่อสิให้ค่าล้างรถเด้อว่าซั้นเทิงค่าตัดสูทมาให้พ่อพ่อสิให้จักซาวบาทให้จักยี่สิบบาทให้ไปล้างออกดีดีเด้อลูกว่าซั้น
อืม
เพิ่นก็เลยถามเจ้าของรถเพิ่นก็เลยถามว่าล้างทางหน้ารึทางหลังโอ้ก็ทางล้างทางท้ายมันพู้นล่ะว่าซั้นว่าล้างออกดีดีพ่อสิให้ซาวบาทรู้จักบ่เลขรถเพิ่นตัวใดพอดีหลังจากปู่ไปแล้วเลยถามคุณแม่นั่นเบิ่ง
ครับผม
ป๊าดเขาเจ้าขนคิงลุกหมดอยู่ไสล่ะคำเหลียวเบิ่งอันนี้เด้อบาดนี้เลขรถเพิ่นว่าแปลกบ่
อื
เพิ่นจนตกใจว่า
ม
อืม
ปู่ปู่ไปนั่งบ่แม่ก็บ่เห็นแม่ก็บ่เห็นเลขอั่นทะเบียนรถเพิ่นเดะ
อืม
เพิ่นท้วงมื้อนี้
อืม
โอ
เสาะสะ
้
สะอันสาอันอิหยังอะสาม
ย
สามสองสองศูนย์
สองสองศูนย์แหม
สามสองสองศูนย์
บ่รู้ว่าปู่ว่าให้ซาวบาท
อื
นี่ล่ะน่าแปลกบ่เพิ่นก็ว่าป๊าดโธ่ว่าซั้น
ม สามสองสองศูนย์
สามสองสองศูนย์
ครับผม
บัด ปู่ท้วงเพิ่นว่าพ่อสิให้เงินยี่สิบบาทให้ซาวบาทไปล้างออกซะรถมันมีแต่ขี้ตมหลายอุตส่าห์บุกขี้ตมมาหาพ่อว่าซั้นล้างออกเด้อรถบ่ล้างจักเที่ยว่าซั้นล้างให้มันออกเด้ออยู่ท้ายมันว่าซั้นล้างให้มันออกว่าซั้นว่า
ครับผม
เพิ่นก็บ่บอกเดะตอนปู่โซเพิ่นก็บ่บอกเดะว่าเลขรถเพิ่นตัวนี้
เออ
อืมต้องไปเบิ่งตัวหน้าเด้อเพราะว่า
พู้นจนตอนออกมาพู้น ตอนออกมาแล้วเพิ่นว่าเพิ่นขนคิงลุกยากว่าปู่ไปนั่งเบิ่งรถแต่แม่ก็ยังบ่เห็นเนาะแม่ขี่รถมาแม่มาจอดให้เพิ่นจอดอยู่พู้น
จ้า
อืม
เลขยังว่ามันน่าแปลกยังว่า
อืม
ครับผม
โอ้ปู่ก็จักแม่นรู้จักคักเนาะว่าซั้นเนาะ
จดกันเอาไว้ด้วยครับ เอฟ ซี
คือให้ไปล้างรถเศร้าบาทนะครับเนาะ
อืมไปล้างรถซาวบาทเลาว่าแต่ว่าบัดนี้ทะเบียนรถเพิ่นอีหลีก็สองศูนย์แหม
โอ้ ครับผม
มาตรงคักตรงแน่จนป๊าดป๊าดอยู่ป๊าดนำกันอยู่ตื่นเนาะ
นะครับเนาะ เอาก็อันนั้น
นั่นล่ะ ที่แปลกแปลกเรื่อยนั่นล่ะ
สามสองสองสองสามสองสองสามกับหมายเลขกุญแจพร้อมนะพี่น้องเด้อ
เอ้าแม่นเออสองสองสองสาม
อืม ครับผมสอง
เออเลขสอง
เอา
โอ้ยมันมาตรงหลายอย่างเบิ่ง
<laughs> เออสองสองสองสามเนาะครับเนาะหมายเลขกุญแจรถ
อืม นั่นล่ะเขาจดไว้จดไว้
ยังก็สอง สองสอง
เพื่อได้ไปหยิบลอตเตอรี่ไว้คือแม่ครัว
สองสาม
ครับผม
เนี่ย
จดไว้วันที่
เออได้หยิบไว้มื้อละใบสองใบสะสมไปเด้
อืม แต่ว่าเลขรถอ่าผู้เพิ่นมากอะ
บ่
สามสองสองศูนย์แน่
บ่ร่วมนะบ่ร่วม
เออเราต้องเขียนไว้เออเขียนวันที่ไว้พร้อม
นะครับเนาะครับ
ครับ
อืม
อืมว่าปู่สิเว้าคำเก่าบ่ซั่วสิฮอดมื้อน่ะ
จำไว้ ครับผม
อ่านซื้อเข้าไป
จำไว้เด้อพี่น้องเด้
ทะเบียนยังก็
เขียนนั่นเนาะ
อจำไว้
ทะเบียน
วิเคราะห์ไปนำกัน
สามสองสองศูนย์
นี่นะครับเด้อทีมมาด้วยนายลิ้นเขียนซื้อ
เอามาเบิ่งอ่า
ครับนี่นะครับ
บรรยากาศนำกันพี่น้องสำหรับมื้อนี้ครับ
ที่ขึ้นถวายปูนะครับ